เขาว่ากันว่าช่วยเหลือซึ่งกันและกันจะทำให้เราได้พลังบวกแบบมหาศาล และภารกิจในวันนี้ของเอ๋ยคือการขี่เวฟปีศาจขึ้นดอย ลุยดินหนังหมู ขึ้นอมก๋อย เพื่อไปทำประปาภูเขาให้กับชาวบ้านสสชบ้านราชา
ตายแล้วค่ะทุกคน
ทริปนี้บอกเลยว่าทางเดือดมาก ทั้งทางดิน ทางน้ำผ่าน ทางสายฝน รวมๆคือบันเทิง
พี่ช่วยด้วยค่ะ หนูต้องไปยังไงอะพี่ อ้าวพี่เขาไปไกลเฉย อ้าวพี่
แต่ความบันเทิงก็เต็มอิ่มไปด้วยความอบอุ่น และการได้เจอคนใหม่ๆ ไปดูพร้อมๆกันกับ ChaOey Ride in อมก๋อย
สวัสดีค่ะ เอ๋ยค่ะ และตอนนี้นะคะทุกคนเอ๋ยก็อยู่ที่อมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่นั่นเอง เมื่อคืนเนี่ยนั่งรถตู้มาจากกรุงเทพนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะภารกิจของเอ๋ยเนี่ยต้องบอกงี้ว่าเป็นประสบการณ์ที่น่าจะตื่นเต้นแล้วก็น่าสนุกมากๆเลยนะคะ เพราะว่าวันนี้นะคะเรามีภารกิจค่ะ ขึ้นไปสร้างประปาภูเขาให้กับสสชบ้านราชาที่อมก๋อยนั่นเองทุกคน ซึ่งเดี๋ยวเราเนี่ยจะขี่มอเตอร์ไซค์นะคะ ขึ้นไปที่สสชบ้านราชานั่นเองแล้วก็เดี๋ยวขอไปวางกระเป๋าอะไรก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปดูมอไซค์กันว่าคันไหนที่เราจะขี่ขึ้นไปนะคะ ทุกคนรถมาแล้ว และนี่นะคะ คือคันนี้ที่เอ๋ยจะขี่ขึ้นไปนะคะ ใช่ไหมคะพี่
ไม่ใช่ครับ
อ้าวคันไหนนะที่หนูต้องเอาขึ้นไป
อันนี้ครับรถเวฟครับ อันนี้รถดีม อันนี้รถเวฟ
ดิมขึ้นไม่ได้เหรอ
ไม่ไหวครับ
และนี่ค่ะ คือรถที่เอ๋ยต้องเอาขึ้นดอยนะคะ เวลลอยนี่ อันนี้คือขี่ได้จริงๆใช่ไหมพี่
ได้ครับ
อ๋ออันนี้ไปโมอะไรมาบ้างอะคะ
มีแค่ยกสูงหน้าหลังแล้วก็เปลี่ยนท่อเฉยๆแค่นี้ครับ เพื่อเอาไว้สำหรับลุยเลยครับ
ก็คือเป็นรถที่ปกติชาวบ้านก็คือเอาข้นดอยอยู่แล้ว
ขึ้นลึงได้ปกติ
ขอสอบถามเลยค่ะพี่เมื่อกี้พี่ขับมาความรู้สึกเป็นยังไงคะ
ขับทุกวันครับพี่
ขับทุกวัน
ใช่ครับ
น้องก็เลยชินแต่ดิฉันต่อให้ขับทุกวันดิฉันก็น่าจะไม่ชิน
แต่ว่าถ้าขี่ถนนแบบนี้ไม่สนุกครับพี่ต้องขี่แบบทางดินนะครับพี่โอ้ทางดินนี่สนุกครับ
ทางดิน แต่ว่าที่จะไปสสชมันทางดินไหมคะ
ทางดินทางดอย ทางไปมันจะเป็นคอนกรีตสำหรับสลับกันไปเงี้ยครับ
อ๋อโอเคก็คือยังขี่ได้อยู่อันนี้ก็คือเขาไปโมท่อมาใหม่
ครับ
นี่นะคะพี่ถามเพิ่มอมก๋อยอ่ะเขามีร้านเช่ามอเตอร์ไซค์ไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีใช่ไหม
ไม่มีครับ โดยส่วนมากถ้าเกิดคนรู้จักเขาก็จะติดต่อผมมาเงี้ย ก็จะมีรถแบบนี้แล้วก็พวกวิบากเลยแต่ว่าจะไม่ใช่ของน้ำก่อนคือของที่ร้านเนี่ยแหละครับ
ค่ะ เป็นวิบาก อ๋อคือน้องทำร้านเช่ามอเตอร์ไซค์เอ้ยไม่ใช่ร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์เพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าใครที่เฮ้ยเขาแบบอยู่ดีๆเฮ้ยมีแผนอยาก
ร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์ ครับ
adventure เอามอเตอร์ไซค์ขึ้นดอยก็สามารถติดต่อที่ร้านของพี่อะไรนะคะ
ชอต่อกาลาดครับ
พี่ชอตอกาลาดคือชื่อพี่อะไรเดี๋ยวหนูจะได้บอก
ต่อครับ
พี่ต่อโอเคติดต่อพี่ต่อท่านนี้นะคะทุกคน เวฟปีศาจที่เราจะนำไปนะคะพี่ต่อได้พูดมาเมื่อกี้นะคะก็พร้อมออกเดินทางแล้วซึ่งการเดินทางของเราในวันนี้นอกจากที่เอ๋ยจะขี่ขึ้นสสช.บ้านราชาแล้วนะคะเราก็มีนี่คุณพี่ตากล้องคนดีคนเดิมของช่อง ChaOey Ride
มี
ซึ่งเขานะคะได้ขี่เจ้า
ครับ
Desert X คันนี้มาจากไหนคะ
มาจากกรุงเทพครับ มีคนชอบบอกว่าตากล้องของช่องนี้หน้าตาดีเกินไปนะ
อ่ะ
ครับ ก็ใช่ครับจริงครับ
เดี๋ยวเรานะคะจะมาดูกันค่ะทุกคนว่าระหว่าง Desert X คันนี้กับเวฟปีศาจเวลลอยคันนี้คันไหนจะร่วงคันไหนจะรอด <laughs>
ก่อนขึ้นเขาเนี่ยขอหาอะไรอร่อยอร่อยรองเท้าแห่รองท้องแห่ถูกแล้ว ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์แก้เขินให้เอ๋ยด้วยนะคะ และเพื่อเป็นการลอง test ระบบน้องเวฟคันนี้เอ๋ยขอไปลองขี่ซะหน่อยนะคะทุกคน
อันนี้คือเกียร์2ใช่ไหมอันนี้ก็เกียร์1เกียร์2โอเคลื่นเกินรอดไหมเนี่ย โอเคค่อยๆไป โอเค โอ้ยอ๋อฉันเหยียบเบรกเท้าไว้โอเคเวลลอยสู้เขาพี่แซมไม่รอเลยไม่มีกระจกด้วยทุกคน challenge ไม่ไหวเครื่องแรงมากค่ะ ตากล้อง ได้หนีเราไปแล้วน้ำเยอะมากเลยนะคะ ไม่รู้แม่น้ำอะไรแต่ว่า ไปเอ้ย โอเค สู้ เนื่องจากว่าร้านกาแฟที่เราจะไปปิดนะคะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยเป็นเวลาเที่ยงแล้วเอ๋ยก็เลยกินง่ายๆเพื่อที่จะขึ้นไปด้านบนนะคะไม่อย่างนั้นเอ๋ยกลัวว่าเดี๋ยวเจอฝนแล้วน่าจะมี red take กันเลยทีเดียวแต่คิดว่ายังไงก็ต้องเจอแหละฝนเดี๋ยวเรากับทีมเราจะ energy drink กันก่อน นี่ กินอะไรครับทำอะไรครับ
สปอนเซอร์เข้า เกิดสปอนเซอร์เข้า
โอเคทุกคนอิ่มละพร้อมออกเดินทางลุยของแท้เดี๋ยวเอ๋ยนะคะจะบลูทูธกับพี่แซมนะคุยแล้วก็ขี่กันไปเรื่อยๆมาลุ้นกันดีกว่าจะขึ้นได้หรือเปล่า โอเค อ่าฮะโอ้โหเด้งเด้งโอเคหลุมเยอะ ตอนนี้นะคะเอ๋ยก็ กำลังจะขึ้นไปเขาเรียกว่าเป็นสสช.บ้านราชานะคะ จริงๆต้องบอกว่าเอ๋ยมากับค่ายที่ชื่อว่ามหาลัยธรรมนะ ซึ่งก็เป็นค่ายที่เขาเนี่ยจะเข้าไปช่วยเหลือชุมชน เขาจะเข้าไปเหมือนศึกษาชุมชนอะชุมชนเป็นยังไง แล้วก็ไปคอยพัฒนาชุมชน ซึ่งวันนี้นะอย่างที่เอ๋ยบอกไปตั้งแต่ต้นคลิปว่าภารกิจของเอ๋ยนะคะ ก็คือการไปสร้างประปาภูเขาให้กับชุมชนสสช.บ้านราชานะคะ น้องเอ๋ยเด็กช่างหนึ่งที่หนึ่งท่านแฮ่ โอ้ อิวโอเค ไป <laughs> พี่แซมเลยหลุด มาลุ้นกันว่าใครจะรอดเอาเลย เอ้ย ไอ้ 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 ว้าย ยังลื่นจัด ว้าว อ้าวพี่แซมไปสู้พี่แซมไปสู้ ลั่นไหนยังลมไม่ล่น กูจะไปยังไงเนี่ย
เดินมาเลย
นั่นนึง เฮ้ย โอ้ยมัน ว้าย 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 เฮ้ย พี่ช่วยด้วยค่ะหนูต้องไปยังไงอะพี่ โอ้พี่จะขับให้ เฮ้ยโหชาวบ้านน่ารัก พี่เขาต้องขับให้นะคะเพราะว่าถ้า ไม่พี่ไม่ขับนะคะ เราคงไปไม่ได้นะคะ เอาพี่เขาไปไกลเฉยเอาพี่ ไปพี่แซมรอดไหมเอาดับเฉยเอาละทีนี้ล่ะเอ้ยเดี๋ยวเอ๋ยช่วยเดี๋ยวเอ๋ยช่วยทำไงอะต้องทำไง เข็นท้ายเหรอหนึ่ง เอ้ย ไปพี่แซม เอ้ย เอ้ยว้าย ขอบคุณค่ะพี่แซมเล่น ขอบคุณมากเลยนะคะพี่หนูว่าน่าจะมีข้างหน้าอีกค่ะพี่ฉันลื่นด้วยตอนที่ฉันเข็นรถเธอฉันลื่นเองสตาร์ทรถให้หน่อยบ๊ายบาย พี่ดีใจ พี่ดี สวัสดีค่ะ สตาร์ทไม่ติด อันนี้เอ็นอยู่ใช่ไหมคะต้องคอยบิดคันเร่งไว้ใช่ปะ ขอบคุณค่ะ โอเค มันมาก โอ้ยธรรมชาติอุ้ยสวยมากสวยมาก โอ้โอ้โอ้ทางนี้มันรื่นน่ะ ช่วงนี้มันแบบช่วงหน้าฝนแน่ สวยมาก โอเคทุกคนนี่คืออภิมหาน้ำป่าไหลหลาก <laughs> รถพี่แซมอ่ะน่าจะไปได้แต่ว่าเอ้าเครื่องดับ โอ้ฉันไม่ชอบเครื่องดับตรงนี้เลย ขอบคุณค่ะโอเคถึง ตาของดิฉันแล้วนะคะ ไปแล้วนะ โอ้ย ไป โอ้ย โอ้ย ฉันมาทำอะไรที่นี่โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ย รอแล้วค่ะทุกคนขอพักหายใจแป๊บนึงเดี๋ยวไปต่อ เอ้ย โอ้ย โอเคทุกคน ถึงแล้ว ถึงแล้ว เอาไงดี อันนี้เพื่อนเอ๋ยนะคะชื่อนินิวนี่คือนินิวคนในค่ายค่ะ แล้วสีชมพูนั่นคือเจ๊ฟางสีดำคือก๊อต ได้แล้วได้แล้วทุกคนได้แล้ว ถึงแล้ว เย้ค่ายอาสาค่ายมหาลัยธรรม เอาละค่ะทุกคนตอนนี้ก็เปลี่ยนเสื้อผ้าเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนไปดูนะว่าการที่เรามาที่ค่ายมหาลัยธรรมนี้เนี่ยเขาทำอะไรกันบ้างนะ เริ่มแรกเลยก็คือ <laughs> ที่เรายืนอยู่นะคะ ก็คือเดี๋ยวเราจะต้องนอนที่นี่คืนนี้ก็คือนอนในโรงเรียนนั่นเอง พาไปดูฮะ พาไปดูคุณแซมค่ะ ขอสอบถามความรู้สึกของคุณแซมก่อนเลยว่าการขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นมาที่นี่เป็นเยี่ยงไร
เหมือนโดนเชือดอะ ใครพามาเชือดก็ไม่รู้กระโปรงกระเป๋านี่
เดี๋ยวพาไปดูข้างในทุกคน และนี่คือน้องๆในค่ายนะคะ อายาและก็นี่ก็คือที่นอนที่เราจะนอนกันในคืนนี้นะคะ ที่นี่มีไฟฟ้าไหม
มีครับแต่ว่าค่อนข้างจำกัดนิดนึง
เราก็เลยต้องพกไฟมาเอง
ใช่แล้ว
พกไฟมาเองนี่จริงเหรออ๋อเออใช่เหมือนไฟแคมปิ้งใช่ไหม
ใช่เขาไม่อยากใช้ไฟเขา
เอออ่ะนี่ก็คือบรรยากาศโรงเรียนเดี๋ยวเอ๋ยเนี่ยจะเดินไปหาเพื่อนๆนะไม่รู้ว่าเขาเข้าชุมชนกันเพื่อแบบไปเหมือนสำรวจหมู่บ้านนะคะแล้วก็มีพูดคุยกับชาวบ้านที่นี่ด้วยเดี๋ยวจะลองเดินไปดูข้างล่างนะว่ายังมีเพื่อนๆเราอยู่ไหมถ้าไม่มีก็เดี๋ยวจะเดินกลับมาพาทุกคนมาดูบรรยากาศที่นี่กันนะจริงๆที่นี่บรรยากาศดีมากเลยนะทุกคนเป็นสสช.บ้านราชานะคะอยู่อมก๋อยนั่นเองเอาจริงๆทางขึ้นมายากมาก <laughs> แล้วก็ช่วงนี้คือฝนตกตลอดเวลาแต่ว่าบรรยากาศดีมากเลยนะเป็นแบบป่าภูเขาแบบนี้เลยไปเดินสำรวจบ้างดีกว่านี่นะคะบรรยากาศเห็นไหมทุกคนมีหมอกจริงๆด้วย
บ้านที่อยู่ตรงข้ามอบต.
เจนภพยกมือขึ้น
ยังไงครับ
ทุกคนคะเดี๋ยวจะมาแนะนำสมาชิกค่ายมหาลัยธรรมของเรานะคะอย่าเดินไปไหน
เฮ้ยมึงเดินหนีกันหมดเลยอะ
<laughs> มาที่นี่ก่อน
เดินหนีกันหมดเลยอ่ะ
มาก่อนเลยบอกเลยคนที่ยืนอยู่ตรงนี้คือตัวตึงทุกด้านเอาผู้ชายก่อนผู้ชายคนเดียวที่ยืนอยู่ตรงนี้
โอ้ ยังไงครับ เอาแล้วกลัว
อ๋อลืมโทษนนท์นะคะน้องนนท์ตึงด้านไหนคะ
ขาตึงครับ
ขาตึงค่ะทุกคนค่ายนี้
เพราะว่าเดินเยอะแล้ว
บอกเลยคนนี้เดินเก่งคนต่อไปค่ะคนนี้เจ๊ปุ๋มค่ะ
สวัสดีค่ะ
เจ๊ปุ๋มตึงตรงไหนคะ
ทุกส่วนเลยค่ะ
ทำไมตึงเยอะอ่ะ
ก็ออกกำลังกายออกกำลังกาย
ตกลงจะให้น้องไหมเนี่ยอันเนี้ย
โอ้ชิบหายลืมเลย
ยืนกินอย่างเดียวนะไม่ให้น้อง
ขอโทษครับ อ่ะกินไหมลูก
น้องรอกิน
เดี๋ยวพักโฆษณาแป๊บ ไม่กินหรอ
อันนี้อะไรอ่ะเอ๋ย
หมวกเดคาลอน
อ้าว
แย่งน้องดีๆมาเห็นว่าสวย
อ้าว สบายแล้ว
เขาบอกว่าใช้อย่างนี้ได้ค่ะทุกคนเป็นแบบ
อืม
เวลาเราเข้าป่าแล้วเราก็ปิดก็คือกัน UV อะไรอย่างเงี้ยกันฝุ่น
อ่า
ทุกคนค่ะ <laughs> แล้วตอนนี้นะคะ เอ๋ยก็อยู่กับประธานค่ายพี่อาณานั่นเอง
สวัสดีครับครับ
เดี๋ยวเผื่อคนน่ะยังไม่รู้พี่อาณาว่าเอ๋ยมาทำอะไรที่นี่
ครับ
เอ๋ยต้องถามก่อนเลยว่ามหาลัยทำคืออะไรคะพี่
ก็มหาลัยทำนะครับเป็นกลุ่มและกันกลุ่มอาสาสมัครที่รวมตัวเรียกว่าคนรุ่นใหม่แล้วกันเนาะ
ค่ะใช่
นะครับที่เราอยากจะทำความดีแล้วก็อยากจะช่วยเหลือชุมชนในระยะยาวละกันก็คือจะไม่ได้มาค่ายประเดี๋ยวประดาวเป็นโครงการที่โอ้มาช่วยชุมชนทีนึงเนี่ยช่วยยาวๆเลยครับอย่างหมู่บ้านเนี้ยมาแล้ว5ปีนะครับ
มา5 ปีแล้ว
ใช่
แล้วเป้าหมายหรือว่าภารกิจที่เรามาที่เนี่ยพี่เรามาทำอะไรบ้าง
อย่างรอบนี้นะฮะอย่างที่เราบอกไปแล้วว่ามาแล้ว5ปีเนาะรอบก่อนหน้าเรามาทำระบบประปาภูเขาแต่ว่ายังไม่เสร็จเรียบร้อยนะครับระบบประปาภูเขาเนี่ยคือช่วยทำให้ชาวบ้านเนี่ยสามารถมีน้ำใช้ได้ในช่วงหน้าแล้งและมีน้ำสำรองใช้ด้วยตอนที่ระบบตัวท่อเจอไฟป่าเผาไปหรือท่อมันรั่วนะรอบนี้เนี่ยเหมือนมาปิดจ็อบให้เสร็จแล้วกันครับ
ค่ะ เหมือนว่านอกจากต่อท่อมันก็จะมีแบบสอนน้องวัดระดับน้ำใช่ไหมว่าเป็นกรดหรือเป็นด่าง
ใช่ พูดถูกเลยคือจริงๆแล้วเราอยากให้น้องๆมีส่วนร่วมในการดูแลระบบนี้ด้วยกันคือตอนนี้ชาวบ้านดูแลกันทั่วถึงอยู่แล้วแต่เด็กๆเนี่ยเก่งมากคือเขาเป็นคนวิ่งไปดูท่อรั่วตรงไหนมีตะกอนไหมก็เลยไหนๆที่เขารู้อยู่แล้วก็จะให้น้องเขามีพลังให้เป็นคนไปคนวัดระดับน้ำเลยเกิดมีตะกอนเยอะก็จะได้ไปร่วมกันซ่อมได้ทีเดียวเลยเนาะ
ค่ะ เข้าใจ เข้าใจก็เหมือนให้ชาวบ้านเขามีส่วนร่วมด้วยเผื่อเวลาที่เราไม่อยู่เงี้ยเขาจะได้ช่วยกันดูแลชุมชนอะไรประมาณนี้อุ้ยพี่ระวังหนูลื่นไปแล้ว
ใช่ใช่ ใช่เลยอุ้ยเกือบล้ม
<laughs> ตรงนี้หนูลื่นไปแล้วพี่นะงั้นเดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวเราจะต้องไปทำอะไรต่อคะพี่
ตอนนี้ทีมงานเราก็กำลังจะไปสำรวจแล้วก็จะไปซ่อมท่อด้วยเนาะโอเค
ค่ะเดี๋ยวหนูต้องไปดูก่อนว่าเขาอยู่ตรงไหนกันแล้วบ้างขอบคุณพี่อนามากเลยนะโอเคค่ะนี่ค่ะทุกคนตรงนี้นะคะคือท่อประปาตอนนี้นะคะก็คือเอ๋ยอ่ะกำลังเดินมาเดี๋ยวเราจะมาทำท่อประปากันอันนี้คือเดี๋ยวต้องถามพี่ฟางพี่ฟางจะเป็นคนสอนต่อท่อนะคะนี่ฮะ
ได้เลยครับ
น้องก๊อตแล้วก็พี่ฟาง กำลังต่อ ได้เวลาอาหารเย็นแล้ว หลังจากที่ไปเดินรอบหมู่บ้านมานะคะ ก็คิดว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยจะไปต่อท่อแทนค่ะทุกคนตอนนี้ก็เลยมันเย็นแล้วแล้วก็ต้องทานข้าวนะคะว่าถึงเวลาทานข้าวของค่ายแล้ว ซึ่งข้าวเย็นเราไม่ได้ทำนะ เราใช้เป็นโลซ่าค่ะทุกคน อาหารพร้อมทานแบบเนี้ยกินกัน แล้วก็ตอนนี้กำลังจัดกันอยู่นะคะ มี 18 คนที่มาในวันนี้อ่ะเดี๋ยวขอตัวไปกินข้าวก่อนนะคะ หลังจากที่กินข้าวเสร็จแล้ว แต่ละคนก็จะแยกย้ายไปทำกิจกรรมภารกิจของตัวเองนะคะ ส่วนทางทีมของเอ๋ยที่ต้องไปต่อท่อเนี่ยก็เดี๋ยวจะมีประชุมกัน แล้วก็เดี๋ยวอาบน้ำละ แต่ว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้น่าจะต้องไปต่อท่อ ต้องไปทำท่ออีกหลายที่เลยนะคะ ก็เดี๋ยวอาบน้ำคือทางที่ขึ้นมาแบบเปียกมาก คันไปทั้งตัวเลย ก็เดี๋ยวทำความสะอาดร่างกายตัวเองแป๊บนึงนะคะ
หมดไปแล้ว1วันสำหรับการเดินทางขึ้นมาค่าย สนุกมากๆเลยค่ะ ตั้งแต่ขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นมาเลย ถึงแม้ว่าครั้งนี้นะจะไม่ใช่การขึ้นค่ายครั้งแรกของเอ๋ย แต่ได้ประสบการณ์ใหม่ๆ แล้วก็เพื่อนใหม่ๆเยอะเลยค่ะ ยังอย่าเพิ่งปิด ยังไม่จบคลิปค่ะ เพราะว่าเนี่ยแค่เริ่มต้น ใครบอกว่าขึ้นค่ายแล้วชิลเหมือนมาพักไม่ใช่ค่ะ เพราะว่าเราเนี่ยทำงานกันอย่างจริงจังมาก ประชุมเสร็จต้องรีบนอน เก็บแรงพรุ่งนี้เนี่ยเอ๋ยจะลุยเป็นช่างประปาค่ะทุกคน
เช้าแล้ว 6 โมงเช้า เดี๋ยวต้องไปอาบน้ำ ฝนยังตกอยู่เลยอะเมื่อคืนก็พอประชุมเสร็จก็คือน็อกไปเลยนะคะ วันนี้เราก็ต้องไปทำภารกิจทำท่อนะคะ แล้วก็ต้องไปล้างท่อประปาให้กับชาวบ้านด้วย
เดี๋ยวสัมภาษณ์
โอ้ต้มน้ำเปล่า นี่ก็คือทีมของเราก็ ตื่นอย่างเช้า
มันมีกี่เตยวะค่ายเราเนี่ย
ค่ายเหรอ นี่บอกเลยว่าค่ายของเรานะคะ มีนี่ด้วยนะคะ กาแฟดริปค่ะ สวัสดีค่ะชื่อร้านอะไรคะ
อมก๋อยสโลบาร์
นี่อมก๋อยสโลบาร์นี่น้องก๊อตน้องก๊อตอุปกรณ์พร้อมมากนี่นักถ่ายแปรงฟันนะคะ แล้วก็อาหารเช้าของเรา กินข้าวดีกว่า ตอนนี้นะคะเรากำลังจะแยกย้ายไปทำภารกิจนะคะ ซึ่งก็จะมีบางคนนะคะ <laughs> ที่เขาจะแบบว่าเดินไปดูไร่พริกของชาวบ้านที่นี่นะคะ ส่วนภารกิจของเอ๋ยในวันนี้นั้นนะคะ ก็คือเดี๋ยวเอ๋ยจะไปกับพี่ฟางนะ จะไปแก้ไขท่อประปาในชุมชนชาวบ้านนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะต้องมีไปล้างท่อด้วยเดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูนะว่าเฮ้ยจริง ๆ แล้วอ่ะมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนมากเลยนะ ถ้าหากว่าชาวบ้านเนี่ยเขาใช้น้ำหรือดื่มน้ำที่ไม่สะอาดเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะเดี๋ยววันนี้เราก็จะไปจัดการแก้ไขจุดปัญหาตรงนี้กันนะคะ แล้วก็ตอนนี้ฝนตกคือมาที่เนี่ยบอกเลยว่าฝนตกค่ะทุกคน และเมื่อวานจากการขี่มอไซค์ก็ได้แผลมาด้วยแต่อากาศดีมากเลยนะ คือเย็นสบายแบบไม่ร้อนเลยนะคะ นี่คุณพิงกี้นะคะ
นี่ตัด
ปิดหน้าทำไมคะ
ชาวบ้าน
หน้าไม่เต็ม อันนี้ชาวบ้านท่านหนึ่งนะคะทุกคนไม่ใช่มากับเรานะคะนี่บรรยากาศโอ้ยคนสวย นี่คือจะไปเก็บพริกนะคะ
ถูกต้อง
อันนี้นะคะใครสนใจอยากซื้อท่อนะคะ หรืออุปกรณ์การประปาก็แล้วแต่นะคะ
ใครอยู่พิจิตรนะคะโลกนครสวรรค์ติดต่อมาได้
และข้างใน อันนี้คือไปไหนน่ะข้างในน่ะนี่พี่อันนะ ทำอะไรเนี่ย เออพี่เหมือนคนจับปลาเลยอ่ะ อ่ะทุกคนวันนี้เอ๋ยจะไปกับช่างประปาประจำตำบล พี่ฟางนะคะ จะเป็นช่างประปาแล้วนะคะ พี่ฟางเป็น manager ช่อง ChaOey Ride นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวตอนนี้พร้อมละเดี๋ยวเดินทางกันนะคะ
เอ๋ยขาไปโดนอะไรอ่ะ
พี่เห็นถนนเมื่อกี้ไหม
เออเห็น
แต่หนูไม่เห็น <laughs> เลยได้แผลนี้มานะคะ ได้แผลมาจ้า เดินเข้าไป บ๊ายบายหน่อยบ๊ายบาย เดี๋ยวมาหานะ เดี๋ยวตอนเที่ยงไปกินข้าวนะที่โรงเรียน ตอนเที่ยงไปเจอกันที่โรงเรียนนะ ฝากไปบอกเพื่อนๆด้วยนะ โอเคไหม นี่ค่ะทุกคนนี่คือท่อที่เราจะมาซ่อมกัน อันนี้คือตรงนี้เราต้องทำอะไรหรอ
ตรงนี้เราต้องต่อเป็นก๊อกออกมาค่ะ ให้ชาวบ้านใช้
อ๋อต่อก๊อก
ใช่เพราะว่าถังมันอยู่สูงเกิน แล้วมันไม่มีก๊อกออก อันนี้ต่อเข้าระบบของชาวบ้านโดยตรงเลย
โอเค
แต่ว่าแบบถ้าชาวบ้านจะใช้น้ำจากถังไม่มีก๊อกออกเราเลย
มุมนี้นะคะจะเป็นมุมที่เราจะต่อก๊อกนะคะ เดี๋ยวพี่ฟังจะต่อก๊อกเพื่อให้ชาวบ้านเนี่ยได้มาใช้ก๊อกกันตรงนี้นะคะ ทุกคนกำลังจะขึ้นไปถามหาชาวบ้าน เพื่อที่จะไปดูนะคะว่าจะไปปิดประตูน้ำเนี่ยตรงไหนปิดยังไง แล้วก็ฝนตกหนักแล้วค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ ประตูน้ำเหรอเจอแล้วนี่ค่ะทุกคนประตูน้ำอุ้ยระวัง ฮึบสู้เขาแข็งแกร่ง
โอเค
โอเค ปิดแล้วค่ะโอเคค่ะโอเคพร้อมเรื่อยพร้อมเรื่อย อ๋ออันนี้มันในนี่
โอ้ยมันน่าจะน้ำแบบ
น้ำค้างปะเอ้ยเดี๋ยวก่อนเอาอันนี้ต่อไหมเออใช่ มา ก๊อตเร็วสู้เขาก๊อต หรือว่าต้องขึ้นไปปิด
ตรงไหนอ่ะปิดไปแล้วอ่ะ
ตายแล้วค่ะทุกคน สงกรานต์เฉย พี่จ๋า ถามเลยค่ะ อันนี้ถ้าจะปิดประตูน้ำต้องปิดทางไหนเหรอคะพี่ ต้องปิดอีกอันเหรอ อ๋อเจ้มันมี2อันต้องปิดอีกอันวะปิดไปแล้วอันนึงต้องปิด2อันโอเคเอาปิดแล้วอ๋อแสดงว่าที่น้ำหยุดก็คือพี่เขาปิดแล้ว <laughs> ขอบคุณนะคะ
เอาใหม่ปะ
เอาใหม่ปะ
ได้
ปิดนี้นะคะ
โอเคค่ะขาดปะ
ขาด
เย้ชาวบ้านจะได้มีน้ำไว้ใช้นะคะ ตรงนี้เลย แทงต่อไปที่เราจะเดินทางไปนะคะ ก็คือเป็นแทงที่รั่วนะคะ เราจะไปซ่อมและดูแลนะคะฝนตกหนักมาก นี่น้ำรั่วนะคะ
อันนี้เราซ่อมรั่วเฉยๆก็คือปิดเทป
เราตัดเทปออก
ระวังสแปร์ดิหรือว่าดึงออกก่อนเลย
จุดที่3เดี๋ยววันนี้ยังไงนะพี่อานะ
เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนเจ้าตัวจุดกรองตะกอนกันอ่ะเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าเดิมทีเป็นยังไงอ่ะเอ๋ยดูเลยนี่
โอ้โห
เนี่ยเดิมทีก็อันนี้เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านธรรมดาเนาะเขาก็จะเอาพวกขวดพลาสติกมาหั่นครึ่งแล้วก็กรองตะกอนแต่ถ้าเรากลับไปดูเนี่ยคือพอมันทิ้งไว้นานๆตะกอนจะเลอะมากเลย แล้วก็มีโอกาสเรื่องแบบอาจจะมีพวกไมโครพลาสติกอะไรอย่างเงี้ยเนาะเนื่องจากอันเนี้ยมันเป็นน้ำที่ชาวบ้านจะใช้ดื่ม เนาะแล้วเรามาดูเราก็เลยเดี๋ยวเรามาทำให้มันแบบถูกสถานถูกอนามัยมากขึ้น
โอเค ก็คือเราจะไปจัดการน้องขวดพวกนี้กัน
เดี๋ยวเราจะเอาขวดออกเนาะแล้วก็เดี๋ยวเอาเจ้าตัวไบโอบอลใส่ลงไป
โอเค นี่ทำอะไรอยู่คะ
จัดการตะไคร่ที่อยู่ใน ที่กรองน้ำ
ซึ่งจริงๆ การทำท่อของเราเนี่ยไม่ใช่แค่ต่อท่อ แต่ว่าต้องมาล้างแล้วก็กรองตะไคร่เพื่อให้แท้งน้ำดื่มของชาวบ้านเนี่ยสะอาดนั่นเองค่ะ บอกเลยว่าเปียกชุ่มฉ่ำกันเลยทีเดียว แต่ก็สนุกมากๆ ยิ่งทำกลางสายฝนนี่คืออากาศเย็นสบายไปอีกแบบ และ next station ค่ะ ได้เวลาอาหารกลางวันแล้ว และเมนูที่เราจะขอนำเสนอนั่นก็คือ
หลังจากนี้เราจะทำกับข้าวกันโดยคุณเอมิลี่นะคะ จากปารีส
ไหนเปิดตัวเอมิลี่
Hello bonjour
สวัสดีค่ะ
เอ้าเอมิลี่เราหน้าเหมือนคุณพี่ฟางเลย
เอมิลี่ in อมก๋อยค่ะ
เมนูวันนี้เราทำอะไรคะคุณเอมิลี่
วันนี้ทำหมี่ไก่ฉีกค่ะ
ทำหมี่ไก่ฉีกสูตรเอมิลี่ in อมก๋อย
ไม่รั่ว
เอ้ยล้างมือดีกว่าเดี๋ยวไปฉีกไก่ และสำหรับผู้ที่จะฉีกไก่กับเรานะคะ เขาอยู่ตรงนี้แล้วคือคุณมินิว in
อมก๋อย
บอสตัน
บอสตัน
ไหนทักทายเป็นภาษาบอสตัน
มือภาษาบอสตันคือภาษาอังกฤษค่ะ
เฮ้ยอย่างนี้ก็แต่ว่าได้ภาษาอังกฤษสิ
อย่าง yellow
เอาใหม่5 4 3 2อย่างสีเหลือง
yellow
เก่งมาก
ตับเดียวเหรอ
ตับเดียว
ตับเดียวเลยเหรอ
เปลืองเมมนี่คือไก่ที่เราจะฉีกนะคะทุกคนเป็นไก่ที่เราเนี่ยได้มาจากปารีส
ไก่ปารีสหน้าตาเหมือนไก่อมก๋อยเลย
บอกก่อนว่าต้องฉีกอย่างไร
มันต้องบอกด้วยเหรอ ตึด
อ๋ออย่างนั้นเลยเหรอ
ใช่แต่ว่าต้องใช้ส้อมนะเพราะว่ามีเพราะว่ามือเราแบบไปปลูกดินทำนั่นนี่โน่นมา
หรอ
ปลูกดินเป็นไงครับ
ปลูกดินก็คือเราก็เอาดินลงไปในดินเพื่อจะให้มันโตขึ้นมา
อะไรครับเนี่ย
บอกแล้วว่าเปลืองเมม คุณกิติคะตอนนี้นะคะ สถานการณ์ของเราเนี่ยบอกเลยว่าเราใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะทำการเสิร์ฟอาหารให้กับน้องๆนะคะ ทั้ง 800 คน
โอ้โหเยอะไป
เอาเยอะไป 30ละกัน
ประมาณ
นะคะ ก็อันนี้เป็นเมนูไก่ฉีกเอมิลี่ by อมก๋อยนะคะตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราต้องไปรวบรวมช้อนส้อมก่อนนะคะมีความวุ่นวายเกิดขึ้นกับคุณกิตตี้ว้ายคิดว่า
ครับ
หลังจากที่เรากินข้าวเที่ยงกับน้องๆเสร็จแล้วนะคะ ทีนี้เนี่ยก็จะแบ่งทีมกันเพื่อทำภารกิจต่อๆไป ซึ่งเอ๋ยนะก็จะเป็นการสอนเรื่องวัด แล้วก็ตรวจสอบคุณภาพน้ำเพื่อให้ชาวบ้านและก็เด็กๆเนี่ยได้เข้าใจแล้วก็สามารถตรวจน้ำได้
แล้วไหนไม่ควรกินครับ
ชี้อันไหนไม่ควรกินบ้าง
สี่แล้วอะไรอีกสองด้วย
เอาจริงๆนะการขึ้นค่ายของเอ๋ยเนี่ยได้ประสบการณ์ใหม่ๆ แถมยังได้เข้าใจความเป็นอยู่ของชาวบ้านสสชบ้านราชามากขึ้นค่ะ ที่นี่นะเขาเน้นการทำไร่พริกเพิ่มรายได้ของชาวบ้าน ซึ่งตอนเย็นๆนะคะ เราก็จะมีการประชุมหมู่บ้านเพื่อเข้าใจชุมชน แล้วก็ช่วยเหลือชาวบ้านในด้านพัฒนาเศรษฐกิจค่ะ ซึ่งแค่การที่เอ๋ยและเพื่อนๆเนี่ยได้เข้ามามีส่วนร่วมตรงนี้ แล้วก็เห็นรอยยิ้มของชาวบ้าน และการต้อนรับอย่างอบอุ่น เป็นอะไรที่ทำให้ทริปนี้ของเอ๋ยมีความสุขกว่าทุกๆ ครั้งค่ะ
สวัสดีค่ะ เอ๋ยค่ะ
ช่วงฤดูร้อน น้ำอาจจะไม่ได้เข้าแท้งนะครับอันนี้เดี๋ยวเราไปดูอีกทีว่าตรงไหนเนาะ
ก็เรียกได้ว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆของเอ๋ยเลยในวันนี้นะคะ ก็ทริปนี้เราทุกคนลาไปก่อนนะคะทุกคน